หนึ่งสองสามเอา
ครับผมครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงพี่น้องครับเมื่อนี้ สบายสบายนะครับเนาะเป็นวันจันทร์นะครับเริ่มต้นในการทำงาน อ่าพี่น้องครับบ่เว้าหลายใหญ่ห้างแล้วเดี๋ยวผมพาพี่น้องนะครับนำ สู่การชมบรรยากาศหรือว่าชมรูปภาพ <laughs> รถไถเฮา <laughs> อันนี้รถมือหนึ่งมัดพี่น้องด้านนี้ครับผมครับ ครับด้านหลังผมเนี่ยก็มีลูกค้าเพิ่นเข้ามาชมเมือง L ห้าศูนย์แปด เอส พี รุ่น Air Cabin พี่น้องตู้แอร์แบบตู้แอร์ด้านหลังผม ตอนนี้ลูกค้าเพิ่นกำลังชมอยู่นะครับมีเซลล์ค่อยแนะนำแล้วก็ ให้บริการอยู่นะครับเนาะพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับได้ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Air Cabin ด้านหน้านี่ครับลูกค้าเพิ่นเข้าไปชมมาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชมอีกก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับเป็นรุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี Air Cabin พี่น้องสังเกตยังไงนะครับว่าแบบตู้แอร์นะครับคุณสมบัตินั่นคือ ปกติแล้วเฮาฮู้อยู่แล้วครับว่า L ห้าศูนย์แปด เอส พี นี่ดีแบบใดนะครับรถดันดินหน้าผ่านโรตารี่ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทพี่น้องแต่ว่าดีที่ว่าหนึ่งก็คือสปอตไลท์ครับพี่ ครับพี่น้อง สปอตไลท์หน้าหลังนะครับเนาะ นะครับให้ไฟสว่างเพิ่มขึ้นจากไฟหน้าที่เขามีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นกระจกมองรอบทิศทางเปิดประตูได้สามด้านครับซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังด้านหน้ามีปัดน้ำฝนพี่น้อง นะครับเวลาทำงาน แดดฮ้อนนะครับฝุ่นละอองไงเข้าไปได้แน่นเย็นสบายเครื่องฟอกอากาศมีแล้วก็ข้างในมีอุปกรณ์เกี่ยวกับรถนะครับรถนั่นคือเครื่องเสียงที่รถยนต์กับด้วยครับมีลำโพงแล้วก็มีช่องแอร์ที่ให้ความเย็น คันฝนตกนะครับเราก็สามารถทำงานได้พี่น้องมีตัวปัดฝนคล้ายๆรถยนต์ปกติ ที่วิ่งตามท้องถนนนะครับเนาะตัวนี้คือตัวปัดน้ำฝนนะครับเนาะ พี่น้องครับตัวนี้ใช้เงินดาวแค่ หนึ่งหมื่น บาทพี่น้อง รับรถไปใส่เลยนะครับ เอาเอาเงินหน่อยๆเงินหลายๆไว้ให้ลงทุนนะพี่น้องเนาะปีสองปีพี่น้องก็สามารถ เอาเงินมาจ่ายงวดได้สบายเขาเอิ้นว่าเอาไปใส่ก่อนผ่อนที่หลังนะพี่น้องสำหรับท่านที่สนใจอย่าลืมนะครับเด้อตัวนี้ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอ พี Air Cabin นะครับ ท่านพี่น้องสนใจที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็โทรหาผมได้เซลเกมคูโบต้าบ้านดุงเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่ เบอร์เก้าเบอร์เดิมเบอร์คำประคุณ ถูกใจพี่น้องแน่นอนครับผมยกโปรให้เลยนะครับนอกสำหรับรถรุ่นนี้ ครับมักแห้งเอา ชมไล่ต่อไปพี่น้องอันนี้เป็นสี่สิบแรงพี่น้อง L ห้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี สี่สิบแรง ผมฟรีดาวให้นะครับช่วงนี้พี่น้องอย่าลืมครับว่าฟรีดาวให้เลย นะครับรถทุกคันนะครับผมมั่นใจเดี๋ยวพอดีรถพ้นขึ้นมาพี่น้องนี่คันสมมติว่าลูกลูกค้าจองไว้แล้วสิครับอันนี้เป็นมือสองเนาะเพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิส่งจากจะส่งให้พี่น้องนี่ข้างหลังเป็นมือหนึ่งข้างหน้ามือสองนะครับ อ่า ดังสโลแกนที่มันบอกว่าถูกบริการดีมีอะไรครบพี่น้อง การถูกนั่นก็คือการซื้อรถได้ของดีๆไปใช้การบริการก็คือบริการถึง ลูกค้ารวดเร็วทันใจนะครับตั้งสิครับลูกค้ามันเขามาชมรถชมล่านะพี่น้องเนาะในตอนนี้นะครับเพิ่งกระชมไปเบิ่งไปเรื่อยนะครับก็อย่าลืมนะครับคูโบต้าบ้านดุงเฮาถ้าเป็นรถมือหนึ่งพี่น้องส่งทั่วไทยนะครับโดยที่พี่น้องบ่ต้องมาเมืองเราก็ได้ส่งเอกสารนะครับผมขี้ประเมินผลอนุมัติจัดส่งรถถึงบ้านนะครับหลังจากห่อเอกสารเส้นศพเอกสารครบรถส่งถึงบ้านเก็บเงินปลายทางอยู่บ้านนะครับสบายถ้าเป็นมือสองนะครับถ้าเป็นมือสองกับลูกค้ามาเมืองทีลานท่านลูกค้าท่านไหนบ่สะดวกจำเป็นอีลินะพี่น้องเนาะที่โทรคุยกับเซลล์ที่ของร้านเฮาโดยตรงแล้วก็มั่นใจแล้วก็การมัดจำเงินไม่ต้องมัดจำหลายพี่น้องพันสองพันก็ได้เนาะนะครับแล้วก็ต้องสอบถามให้ดีบัญชีนั้นต้องเป็นบัญชีของร้านคูโบต้าเอเชียเท่านั้นพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนั่นก็คือให้สอบถามดีๆพี่น้องสอบถามหลายคนนะครับว่าเซลล์ผู้ดีเป็นเนมาในสอบถามหลายคนเนาะครับพี่น้องเมื่อเขาเองก็โทรถามผมโดยตรงพี่น้องผมให้คำแนะนำแน่นอนนั่นคือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่ นะครับเมื่อนี้ผมพาพี่น้องชมเมืองรถมือหนึ่งสะก่อนนะพี่น้องที่เพิ่นจอดไว้เฮานี่ครับเรียงลายไส้นี่ครับเป็นรถมือหนึ่งที่เฮาเอาเข้ามาบางท่านว่าเป็นอย่างคูโบต้าบ้านดุงคือรถเขามาหลายแท้เฮาต้องการให้พี่น้องมาเมืองมาชมแล้วก็มีทางเลือกในการรับชมหลายๆนะครับบ่แม่นว่าเน้นว่าต้องเป็นอะไรอันนึงโอ้ยรถซ้ำนี่มันหมดแล้วเอารถที่สั่งมาให้จังซั่นนะครับบ่อยากให้เป็นจังซั่นอยากให้ผู้น้องพี่น้องมามาเห็นปั๊บแล้วก็บริการที่ประทับใจเห็นแล้วก็เรียกนะครับเต็มที่เลยนะครับอันนี้เป็นส่วนมือหนึ่งมือสองต่างหากผมว่าในภาพพี่น้องไปนะเพราะว่าผมถีบบ่เฮ็ดคลิปง่ายมันเกินไปนะพี่น้องเนาะอ่าหลังจากที่พี่น้องบางด้านนี้ครับผมนี่ครับก็จะมีขั้นบนขั้นล่างครับนี่ครับ แอล สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด พี ขั้นล่างนะครับพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นรถดันดินหน้าผานหาผานพ่วนแล้วก็ลอตเตอรี่ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน พี่น้องบ่แพงรับรถฟรีดาว <laughs> แอล สามสิบสอง ฟรีดาวสี่สิบแรงฟรีดาวหาสิบแรงหมื่นหนึ่งก็ได้ไปนะครับอ่าคันอยากได้พิเศษก็นี่กระโทรหากันได้นะครับเนาะพี่น้องอย่าลืมครับอ่าโปรโมชั่นต่างๆที่เซลล์เกมบอกไปแล้วอันไหนอยากได้เพิ่มเติมบ่ประทับใจกระโทรมาสอบถามได้นะครับส่วนผมเซลล์เกมยินดีให้บริการครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนบ่ว่าอยู่ไกลบ่ว่าอยู่ไกลส่งฟรีทั่วไทยพี่น้องมีบริการดีๆนะครับศูนย์ call center ของ แอล เอส เค แอล พี่น้องบริการนะครับหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดกับมีหรือศูนย์บริการสายด่วนต่างๆนะครับหรือบริศูนย์บริการทั้งร้านเฮ้าพี่น้องก็สามารถโทรมาหาสอบถามได้เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สี่ สอง สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ สี่ ห้าได้พี่น้องเด้อสอบถามมาได้นะครับโดยโทรศัพท์เซลล์เกียร์เบียงกะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ สี่ หก หก สี่ นะครับอ่าอย่าลืมครับผมอ่าเว้าพี่เว้าสู่พี่น้องเฮาฟังไปแล้วพ่อสังเขปเนาะครับพี่น้องสนใจนะครับรถมือหนึ่งสามารถผ่อนได้ถึงแปดปีได้พี่น้องเด้อโปรโมชั่นดีๆฟรีดาวน์ผ่อนได้ถึงแปดปีเอารถไปใส่ก่อนผ่อนที่หลังนะครับดังสโลแกนที่บอกว่าถูกบริการดีมีอะไรครบคลิปนี้ผมฝากพี่ฝากน้องไว้ฝากกดติดตามพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ เขากับราคาแพงมั่นกับราคาแพงอ้อยกับราคาแพงได้จากเงินขายมั่นขายอ้อยแล้วก็อย่าลืมคิดถึงคูโบต้าบ้านดุงนะครับเนาะพี่น้องเอารถไปใช้อยากได้รุ่นใดมีทุกรุ่นสอบถามเข้ามาเมื่อนี้ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวเนาะให้พี่น้องร่ำรวยทุกคน เฮงๆรวยๆสุขๆมันปังๆทุกคนมื้อนี้กล่าวมาสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์